สวัสดีเพื่อนๆชาว pokemongo ทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันพุธที่ 24 มกราคมปี 67 นะครับ ก็เป็นวันที่แลนโดลอสฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะกลับมาขึ้นยิมบอส5กะโหลกอีกครั้งนะครับ พร้อมท่าโจมตีเด่นก็คือพายุทรายร้อนเป็นท่าชาร์จนะครับ ซึ่งท่าชาร์จนี้เนี่ยเป็นท่าชาร์จแบบพิเศษด้วยนะ ก็คือถ้าเราใช้บัตร TM เปลี่ยนธรรมดาเนี่ยเราจะเปลี่ยนไม่ได้เนาะต้องใช้แบบพิเศษเท่านั้นนะครับ เราถึงจะเปลี่ยนได้นะ ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดท่าพิเศษ แบบนี้แล้วก็ไปตีช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 67 นี้นะครับ โดยนะครับแลนโดลอสฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ในโปเกเด็กเนี่ยเขาจะบอกว่าแลนโดลอสครับเป็นโปเกมอน ในตำนานนะครับ แห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีประเภทเป็นประเภทดินบินนะครับ ก็คือเป็น2ธาตุเนาะ โดยเขากล่าวว่าเวลาที่แลนโดลอสนะครับ เหินบินบนท้องฟ้าในร่างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันจะนำพาความอุดมสมบูรณ์มาสู่พื้นดิน ผู้คนจึงพากันเคารพนับถือ และมันมักบินข้ามภูมิภาคฮิซุยจากเหนือจดใต้ได้เพียงชั่วพริบตานะครับ โดยนะครับเจ้าแลนโดลอสเนี่ยจะเปลี่ยนพลังงานที่ได้มาจากลม หรือสายฟ้าเป็นสารอาหารลงไปในดิน จนทำให้พื้นดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นแผ่นดินที่แลนโดลอสไปเยือนเนี่ยก็จะเกิดผลผลิตมากมายนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาก็เรียกมันว่าเทพแห่งไร่สวนด้วยนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยต้องกลับมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทอร์เนลอสกับโบโทลอสนะครับเขาก็กลับขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะตัวนี้ก็เลยเป็นตัวสุดท้ายของ3เทพบินจากภูมิภาคอิชูนะครับ ก็ด้วยความที่แลนโดลอสนะครับเขามีธาตุเป็นดินกับบินนะครับทำให้ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะแพ้น้ำแข็งเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะครับ เพราะว่าดินก็แพ้น้ำแข็งนะครับ บินก็แพ้น้ำแข็งเนาะดังนั้นเนี่ยตัวส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะพยายามเอาตัวที่เป็นน้ำแข็งมาสู้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีแซมน้ำมานิดๆแต่ถ้าเพื่อนคนไหนเห็นว่ามีโปเกมอนที่ไม่ใช่ธาตุน้ำแข็งแล้วมันลงมาอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท่าที่โปเกมอนตัวนั้นใช้เนี่ยอาจจะเป็นธาตุน้ำแข็งก็ได้นะครับ โดย CP ของเจ้าตัวนี้เนี่ย ช่วงนี้ก็ดีหน่อยนะครับ ก็มี boost บินให้เนาะ มี boost บิน ก็จะมีโอกาสได้ boost อากาศนะครับ ก็ CP ที่เราตีอันนี้เนี่ยเป็น CP แบบ boost นะครับ ก็ ตัวนี้จะ boost ก็คือ boost แสงแดดจ้ากับ ลมแรงเนาะก็คือรูปพระอาทิตย์หรือรูปดวงจันทร์ แล้วก็รูปว่าวนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2688 ถึง 2801 เนาะก็คือตั้งแต่ 2 ดาวระดับต่ำไปจนถึง 4 ดาวเนาะ2801 นะครับ ส่วน CP เวอร์ชันปกติเนี่ยก็คือ 2151 จนถึง 2241 นะครับ ก็ใครไปตีเนี่ยก็ได้ลุ้น shiny ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะพัชพูถ้าโชคดีเนี่ยอาจจะได้ shiny ก็ได้ บอกเลยว่าตัวนี้สมัยก่อนเนี่ยเราตีใหม่ๆ เป็น ID ไก่อะก็คือ ID ไก่ๆอ่ะที่บอลแบบว่าน้อยๆเพราะมันตีนานใช่ไหมแล้วก็เพื่อนไม่ค่อยมี ยิมก็ไม่ค่อยมีเลเวลที่ดีอย่างเงี้ยบอลที่ได้มันก็จะน้อยใช่ไหมครับก็ อย่าง ID เราตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเล่นมาหนักแล้วเนาะก็เลเวลยิมเลเวลเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็จะสูง ทำให้ได้บอลเยอะสมัยก่อนที่ได้บอลน้อยเนี่ย ตีเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ ดิ้นก็ดิ้นเด้อเดี๋ยวบินไปทางนั้นเดี๋ยวบินไปทางนี้ เดี๋ยวเบี่ยงตัวมาโอ้โหกว่าจะจับได้นี่ก็คือ หนีไปหลายตัวแล้วเนาะก็รอบนี้เนี่ยกลับมานอกจากจะกลับมาให้จับให้ตีแล้วเนี่ยเขายังมาพร้อมกับท่าพิเศษอีกก็บอกเลยว่าถ้าไม่ได้ใช้นี่เนี่ยอาจจะแอบเสียดายหน่อยๆนะเพราะว่าไม่รู้ว่าท่าพิเศษจะมาอีกเมื่อไหร่เนาะก็ถ้าใครเนี่ย ว่างๆเนี่ยก็ไปตีก็ดีนะครับแต่ก็อย่าลืมว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็พยายาม เก็บบัตรไว้ก็คือวันศุกร์เนี่ยก็เป็นไปได้ก็ให้เหลือบัตรไว้สักหนึ่งใบเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปตีโฮโอนะครับโฮโอชาโด ก็ถ้าใคร ไม่ได้อยู่ในเมืองเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปในเมืองเนาะก็อาจจะสะดวกกว่าอาจจะได้ มีเพื่อนช่วยตีนะครับก็ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ว่างๆเนี่ยค่อยตีก็ได้เพราะอย่างวันนี้เนี่ยก็เป็นวันสุดท้ายของอีเวนต์แล้วด้วย ถัดจากไป2วันเนี่ยก็ไม่มีอีเวนต์แล้วก็ไปหาตีกันได้นะครับทุกคน